เข้ามาในกรุงเทพ มาอยู่กรุงเทพได้1ปีแล้วก็กลับบ้านไป3ปี ประมาณ กรุงเทพอายุประมาณ15อยู่ที่บ้านนครสวรรค์ก็16 17 18 17 18 16 17 18สวัสดีครับ เอกชนะชัยแก้วสัมฤทธิ์กับผมวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องราว จาก EP ที่แล้วครับผม หลังจากที่ เรียนจบที่พัทยาม.3 จากนั้นเราก็ได้เดินทางเข้า สู่กรุงเทพมหานครครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ Subscribe ให้ด้วยใน YouTube แฟนเพจกดไลค์กดแชร์ จากนั้นเราได้ย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ช่วง อะไรเมษาพฤษภาไหมประมาณนั้นเพราะเรียนจบม.3 เรียนจบม.3 ก็ประมาณมีนา เมษาปิดเทอมพฤษภาก็เดินทางเข้ากรุงเทพ เช่นเคยครับพ่อผมก็ได้พาผมมา ค่ายมวยที่กรุงเทพมหานครก็ชื่อค่ายมวย แก้วสัมฤทธิ์ครับผม ซึ่งตั้งอยู่เขตตลิ่งชัน ฝั่งธนเขตตลิ่งชัน ซอยทุ่งมังกรครับ ใกล้ๆพุทธมณฑลสายหนึ่ง ถนนทุ่งมังกร สวนผักครับ จากนั้นก็ได้ย้ายเข้าไปอยู่ในค่ายมวยแก้วสัมฤทธิ์ก็ได้พบเจอผู้คนมากมายเทรนเนอร์ พี่นักมวยก็อย่างเช่นก็ ครับยอดมวย2 พ.ศ.ครับ พี่โจ๊กครับอนุวัฒน์แก้วสัมฤทธิ์ ฉายาก็พิชฆาตคนตางอนแล้วก็ มีอีก พี่วัชรชัยแก้วสัมฤทธิ์ครับผมพี่เนรครับพี่ยุทธพี่แจ็คพี่ยุทธจักรแก้วสัมฤทธิ์พี่โจ ฤทธิจักรแล้วก็พี่หวานนาคาแล้วอีกมากมายครับผม รุ่นนั้น ประมาณอายุ15อายุ15เขาย่าง16มีเทรนเนอร์ ก็ เทรนเนอร์ช่วงนั้นก็จะมี น้ำมาดครับ น้ำมาดทำมวยได้ยอดมวย หลายคน ครับผมแล้วก็มีอีกมากมายเยอะแยะมากมาย สมัยนั้น ตอนผมอายุ15ก็ เช่นเคยครับซ้อมมวยนอนกินแต่ช่วงนั้น มีอยู่ช่วงหนึ่งประมาณอายุ15-16ผมไม่ได้เรียน หยุดเรียนไป ปกติจะได้เรียนต่อม.4 นะ แต่ทีนี้ หยุดเรียน ก็อยู่ค่ายมวยอย่างเดียวครับค่ายมวยซ้อมกินนอน ซ้อมชก จากนั้นก็ได้เปลี่ยนชื่อด้วย เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนค่ายจดทะเบียน เขาเรียกอะไรสมุดนักมวย จดทะเบียนเป็นชื่อ ชนะชัยแก้วสัมฤทธิ์ก็ชื่อจริงเลยครับชื่อจริงเลย ก็ได้ชก ละแวกนั้นแถวนั้นสมุทรสาคร แถวนั้นก็จำไม่ค่อยได้นะ กี่ปีแล้ว15 ปีมาแล้ว สมัยนั้น ก็ได้ย้ายเข้าไปอยู่ก็ซ้อมโอ้ค่ายนี้ซ้อมมาตรฐานครับผม ค่ายมวยแก้วสัมฤทธิ์ค่ายนี้เข้าถึง ครูมวย สมัยนั้นครูมวยก็มีน้ำมาดมีใครบ้าง มี ลุงเน่ง แล้วก็มีพี่เจ๋งมี อาจารย์เตี้ย เยอะมากมายสมัยนั้น ก็ ยังมีพ่อผมเป็นเทรนเนอร์ด้วย ก็อยู่ได้1 ปีครับผม อยู่ได้1 ปี ก็ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์มากมาย เกี่ยวกับค่ายมวยใหญ่ค่ายใหญ่ ซึ่งเป็นค่ายมวย อะไร ยอดเยี่ยมประจำปีด้วยนะ ยอดเยี่ยมประจำปีแล้วก็มียอดมวย หลายคน สมัยนั้น อยู่ได้1 ปีครับ จากนั้นก็ได้กลับ ไปอยู่บ้าน เพราะอะไรถึงกลับไปอยู่บ้านเพราะช่วงนั้นน่าจะมีอาการปวดหลังครับ เจ็บหลัง ไม่สามารถซ้อมได้หรือไม่สามารถชกได้ ก็กลับบ้านไปรักษา ก็1 ปีครับที่ ไปครั้งแรก1 ปีที่ไปอยู่ค่ายมวยแก้วสัมฤทธิ์ ย้ายจากกรุงเทพ ไปที่บ้านเกิดนครสวรรค์ เพราะอะไรเพราะเจ็บหลังก็ อยู่ที่บ้าน แล้วก็ไปสมัครเรียนครับผม เรื่องเรียนเรื่องสำคัญเลยไปสมัครเรียนที่ วิทยาลัยการอาชีพบรรพตพิสัย ก็ได้เข้าไปสมัครเรียนครับผม สาขาไฟฟ้าช่างไฟฟ้า เขาเรียกอะไร สมัครเรียนช่างไฟฟ้า วิทยาลัยการอาชีพบรรพตพิสัย ก็ได้เรียน จากนั้น อยู่บ้านพออาการปวดหลังหายดีแล้วก็ กลับมาซ้อม อยู่ที่บ้านนะครับซ้อมชกมวยแต่บ้านนอกตะเวนเลย กลับมาตะเวนอีกครั้ง กลับมาตะเวนงานวัดงานต่างๆ อีกครั้งหนึ่ง ที่นครสวรรค์ แต่ ตอนไปอยู่บ้านผมได้เปลี่ยนชื่อเลยนะ นี่เปลี่ยนชื่อ ใช้บ้านนอกครับ บ้านนอกจากอยู่ในกรุงเทพค่ายมวยแก้วสัมฤทธิ์1 ปีก็ใช้ชื่อชนะชัยแก้วสัมฤทธิ์แต่ ตอนนั้นสมุดที่จดชื่อก็ยังเป็นชนะชัยแก้วสัมฤทธิ์อยู่นะแต่ทีนี้ชกบ้านนอกเราก็เปลี่ยนชื่อไป ชื่อเหนือธรณีครับเหนือธรณี หรือเปล่า จำไม่ได้ เหนือธรณีหลานแก่รวม เปลี่ยนชื่อแล้วก็เปลี่ยนค่ายตั้งขึ้นมาเองครับ เหนือธรณีหลานแก่รวม ก็ซ้อมที่บ้านนะครับไม่มีค่ายซ้อมในบ้านซ้อมใต้ถุนบ้าน ซ้อมบนปูนซีเมนต์ใส่กระสอบก็ แขวนกลางบ้าน ก็เตะเป้า ก็พ่อผมรอบเป้าให้เตะกระสอบวิ่ง ครูปั้มก็ไม่ค่อยมี ช่วงนั้นยังมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เพื่อนผมมาท้องแท่งเมืองเสมาครับ ให้บินก็ได้เข้ามา อยู่ด้วยมาซ้อมด้วยเป็นครูปั้มไปมีช่วงหนึ่งนะ สมัยผมอยู่ที่นครสวรรค์บ้านเกิด ก็ประมาณอายุ 16 16 17 18 ได้ประมาณนี้3 ปี เรียนปวชครับปวชปี 1 ปี 2 ปี 3 3 ปี เหมือนเดิมครับเช่นเคยครับ ก็ซ้อม ตื่นเช้ามาไปวิ่งซ้อมมวยแต่งตัวไปเรียน เย็นมาก็ซ้อมมวย กินข้าวนอน ชีวิตประจำวันเป็นงี้ครับไม่แต่ท่านใดอยากรู้เรื่อง รายละเอียดลึกก็สามารถ สอบถามคอมเมนต์เข้ามานะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เราจะ ไปหา เรื่องราวและประวัติของผมส่วนตัว มาเล่า มาตอบแล้วมาต่อกันที่ เรียนวิทยาลัยการอาชีพมนุษย์วิสัยก็ เรียนไปด้วยชกมวยไปด้วยหาเงิน ครับแล้วก็มีมวยในสังกัด วิทยาลัย ก็ มีครูอยู่คนหนึ่งครับครูคนหนึ่งชื่อครูคมสัน ครูคมสันนามสกุลอะไร พึ่งพรมมา แล้วก็มีอาจารย์เมธีเสาแก้วนะครับถ้าจำไม่ผิดถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยผมชื่อสองคนนี้ ได้ อะไรตอนนี้พูดถึงอยู่ที่ วิทยาลัยการอาชีพพลวิสัยนะครับผม ว่าได้ซ้อมมวยไปชกให้เป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัย ครับผมก็ไปชกก็3 ปีก็ ในระดับภาคก็ได้เหรียญทองทุกปีครับในระดับภาคเหรียญทองทุกปีแต่ พอเข้าไปในชิงเหรียญทองระดับประเทศก็ตกรอบทุกปีครับผม ปี 1 ปี 2 ปี 3 ระดับภาค ได้เหรียญทองทุกปีแต่ระดับประเทศ ตกรอบแพ้ตลอด สไตล์ครับสไตล์เรามวยเข่า มวยเข่าทีนี้ต่อยมวยไทยสมัครเล่น ช่วงนั้นเป็นมวยไทยสมัครเล่นนะมวยไทยสมัครเล่นของ เขาเรียกอะไร ของการอาชีพของอาชีวะใช่ไหมอาชีวะใช่ครับ ก็ชก3 ปีก็ ประมาณนี้เรียนไปด้วย เรียนปี 1 ปี 2 ปี 3 ก็ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่นี้เองชีวิตนักมวยชีวิตของผม เป็นแบบนี้ครับผมก็ตื่นซ้อมไปเรียน ตื่นนอนซ้อมมวยไปเรียนกลับมาซ้อมมวยกินนอน ทุกวัน ครับผมก็ประมาณนี้ เข้ามาในกรุงเทพ มาอยู่กรุงเทพได้1 ปีแล้วก็กลับบ้านไป3 ปี ประมาณ กรุงเทพอายุประมาณ15อยู่ที่บ้านนครสวรรค์ก็16 78 17 18 16 78จากนั้นก็เรียนจบครับเรียนจบช่างไฟ เรียนจบช่างไฟประมาณมีนาเมษา จากนั้นก็ มีการปรับเปลี่ยนอีกหนึ่งครั้งหนึ่ง มีการปรับเปลี่ยนหนึ่งครั้งก็ คือเดินทางเข้ากรุงเทพต่อ วันนี้ก็เล่าเรื่องพอสังเขปแค่นี้ครับผม ว่า เรื่องราวและประวัติของเอกชนะชัยแก้วสัมฤทธิ์นั้น เป็นอย่างไร มาติดตาม EP หน้าเดินทางเข้ากรุงเทพอีกหนึ่งรอบ ว่าจะเป็นอย่างไรที่ไหน พบกันใหม่โอกาสหน้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์ YouTube และแฟนเพจเอกชนะชัยแก้วสัมฤทธิ์ครับผมขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยและ Subscribe